สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ รถเข้าใหม่รอบค่ำนะ MSX ม่วงดำคันนี้จดทะเบียนปี 61 นะครับ รถเดิมรถบ้านเลย ปาวานสตาร์ทมือคันนี้จดทะเบียนปี 55 นะ คันนี้ปี 61 ครับ ภาษี 65 ครับผม ดูสภาพภายนอกตอนมาเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวล้างขัดเช็คสภาพให้เปลี่ยนยางให้ครบเลยนะครับ รับประกันเครื่องตัวเครื่องให้ทั้ง2คันเลยนะครับ MSX อยู่ที่ 33,500 บาทนะครับ รวมตรวจเช็คเปลี่ยนยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ครบ รับประกันตัวเครื่องให้ปาวานอยู่ที่ 29,500 บาท ราคารวมโอนให้เลยนะครับ คันนี้เป็นตัวสตาร์ทมือ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ รถเพิ่งลง มาใหม่เลยครับ เครื่องนิ่มๆเลย ขัดสีฉวีวรรณให้ รับรองสวย ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวประมาณ 30,000 ไอ้ 3,900 คันนี้ 3,900 ดาวได้นะ ผ่อนพันกว่าบาทเองครับ ราคา 33,500 บาทนะครับ ปาวานสตาร์ทมือชอบแต่งชอบเดิมจัดให้ได้นะครับ ลงล้อได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ คันนี้แบต เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แบต รถเพิ่งมาแบตอ่อนเนี่ย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ เอารถสภาพตอนมาถึงเลยนะครับ รีวิวให้ดูรอบดึกเลย สนใจยังไงก็โทรมานะครับ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ อยากให้จัดทรงแบบแต่งหรือแบบเดิม ทีมงานจัดให้ได้ครับ รวมตรวจเช็คสภาพรวมโอนให้ครบเลยนะครับ